สวัสดีครับ ก็กลับมาพบกับรายการ TFEX Daily กันอีกแล้วเช่นเดิมนะครับ ก็วันนี้เป็นวันที่ 15 มกราเนาะเราก็มาเจอกันอย่างที่นัดหมายว่าเราจะเจอกันพุธหน้าก็คือพุธนี้เอง ทีนี้ สิ่งหนึ่งที่เราจะมาดูกันก็คือ เรามาดูภาพ TFEX กันว่าเฮ้ยสินค้าใน TFEX แล้วก็ Index ต่างๆเป็นยังไง ภาพเซ็ตตอนนี้ก็ยังลงอยู่เนาะเราก็บอกว่าลงมา นานแหละนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วถามว่าตรงนี้ตรงไหนมันจะกลับตัวก็อีกสักระยะเลยเนาะที่แบบจะกลับตัวขึ้นได้ ถ้าเกิดใกล้ๆหน่อยก็แถวๆนี้สัก อีกไม่ ผมว่าไม่นานเกินรออีกสัก week 2 week เนี่ยน่าจะจุด bottom แล้วนะครับ น่าจะแบบเฮ้ยมีโอกาสเข้าได้แล้วสำหรับตัวเซ็ตเองเนาะ ถ้าเซ็ต100ก็ เรียกว่า ยังไม่ชัดมากเท่าไหร่นะครับ อาจจะเป็นเซ็ต50มาดูเซ็ต50กันเซ็ต50เนี่ยอย่างที่บอกเฮ้ยมันเริ่มเบรกลงแล้วโหถ้าเบรกตรงนี้ลงมา จริงๆนี่ ถ้าตรงนี้ลง ไม่อยากจะคิดภาพเลยนะครับว่ามันจะขนาดไหน หลุดตรงนี้ โอ้โหไกลไป ผมว่าอันนี้ออกเนี่ยแบบ800เลยโหลงมาถึงตรงนี้เลย อีก70จุด อันนี้ ไม่รู้จะถึงหรือเปล่านะครับไหนลองตีฟิโบหน่อย ก็อาจจะ ยังดีกว่ายัง ฟิโบต้องใช้ตัว 160.8 แล้วก็สัก 261.8 โอเค ก็อาจจะแถวๆนี้86กว่ากับ84กว่าอันนี้คือสำหรับ Set 50 Future เอ้ย Set 50 Index นะครับ โอเคตีไว้ก่อนละกันเผื่อๆเอาไว้ดูนะครับ แต่จริงๆแล้วถ้าเกิดดูจาก PE เนี่ย Set 50 มีโอกาสที่จะกลับตัวได้ในระยะสั้นๆเนาะ แต่ถ้าเกิดเราให้ดีก็ ตรงนี้นิดนึงปรับมาหน่อย โอ้ก็ลึกเลยไม่หน่อยอ่ะลึกเลย นะครับ ลึกพอสมควร <laughs> ถ้าเกิดมาถึงตรงนี้ก็คือ800อ่ะนะผมว่า Set 50 น่าจะลงมาถึง800ลุ้นกันว่าจะยังไงนะครับMAI อันนี้ S set S set ก็ จริงๆแล้ว S set เนี่ย PE ตอนนี้ถูกมาก ถูกถ้าเกิดนับตอนนี้ก็จริงๆก็คือถูกอันดับนี่เลยแบบเฮ้ยแถวๆนี้เลยอันดับ2เลยนะเพราะนี่อันดับ1อยู่ตรงนี้เนาะแถวๆนี้ได้อยู่นะสำหรับตัว PE เองนะสำหรับตัว Set S set ต่อมามาดู MAI ไหมครับ MAI ก็ยังไม่ค่อยดีเท่าไหร่เนาะบ้านเรานี่แบบ ต้องดูเป็นเลือกรายตัวนะเป็นรายตัว นะครับMAI ก็ยังไม่ค่อย work นะครับ มาดู Index กันบ้างมาดู sector กันใช้คำว่า sector ดีกว่า sector ตอนนี้ถ้าจากที่ดูเราเคยทำสีเขียวๆไว้ที่แบงก์ตอนนี้แบงก์ก็ ไปได้ดีอยู่นะแบงก์ก็แบบ เก่งกว่าเพื่อนเลย แบงก์ก็แบบ ไปต่อแบงก์ก็ยังดีอยู่แบงก์ก็เรียกว่าโอเคนะครับสำหรับแบงก์เอง ต่อมาจะเป็น ไฟแนนซ์ก็อาจจะยังไม่เท่าไหร่มาเน้นที่แบงก์แบบช่วงนี้คือเน้นแบงก์เนาะอากิจริงๆอากิก็เหมือนจะพยายามจะดีนะยังสู้นิดนึงอากิกับอากิเนี่ยเราไปลองอาจจะดีไม่ดีอาจจะแบบย้ายจากแบงก์มาอากิในอนาคตก็เป็นไปได้นะครับประมาณนี้ ส่วนถ้าเกิดเรามาดูเชิงอันนี้คือมาดูตัว USD ตอนนี้เหมือนกับจะทรงๆแล้วนะครับดีไม่ดีอาจจะมีการย่อลงมาเดี๋ยว เรามาหาคำแนะนำกันว่า USD เราจะ short กันหรือเปล่านะครับหรือจะมองลงหรือเปล่านะสำหรับตัว USD ส่วนตัว Set 50 เนี่ยเห็นไหมคือทุก indicator ที่ผมทำขึ้นมาเนี่ยอันนี้คือทำขึ้นมาใหม่เลยนะครับไม่ได้ใช้ตัว High Low Open Close ทั่วไปอันเนี้ยมองว่ามันชัดเจนมากเลยคือ Set 50 มันก็เป็นไง ยังมองลงได้ต่อเรื่อยๆเลยนะครับสำหรับตัว Set 50 เองนะครับ โอเค งั้น ตอนนี้ถามว่าที่ไม่แนะนำเลยคือเพราะว่ามัน SET 50เนี่ยเราแนะนำว่ามันจะลงมาและมันก็มีขึ้นขึ้นลงลงเนาะ แต่ตอนนี้มันลงมาลึกแล้วนะครับอาจจะแบบรอให้มันกลับตัวหรือไม่ก็ลองไป USD นะเราเดี๋ยวเรารอ USD ว่าเฮ้ยเราจะให้คำแนะนำในตัว USD ยังไงกันดีนะครับ ประมาณนี้ตอนนี้ก็ช่วงนี้ก็คือรอก่อนนะครับ โอเควันนี้วันพุธเดี๋ยวเราเจอกันอีกที วันจันทร์หน้านะครับวันจันทร์หน้าเราน่าจะได้เจอกันนะครับเดี๋ยวดูตารางก่อน ใช่วันจันทร์หน้า วันจันทร์หน้าได้เจอครับโอเคอ่ะงั้นวันนี้ก็ประมาณนี้ครับแล้วเดี๋ยวพบกันใหม่ในวันจันทร์หน้าครับสวัสดีครับ